สีคิ้วนครราชสีมา วันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าครับนักมวยจากกทมนี่เองครับ Muangsee Pumpanmuang กรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการยงศักดิ์ณสงขลาให้คะแนนเชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์ธนงธนจันทร์และสุรัตน์สร้อยกระจายยกแรกเริ่มแล้วครับ
ดูกัน
คู่นี้ฟอร์มล่าสุดครับเจอกันที่ราชดำเนินเมื่อวันที่16 พฤษภาคมครับ ก็มาถึงวันนี้ยังไม่ถึงเดือนดีครับแต่ว่าเกิน 21 วันตามที่กฎหมายมวยกำหนดครับ
เกมนั้น เบียดคู่ขี้สูสีมาแล้วครั้งที่แล้วที่สู้กันนะ เป็นคู่เอกด้วยวันนั้นที่ราชดำเนินครับ ปรากฏว่ากางเกงสีแดงก็เป็นฝ่ายแซงเข้าป้ายแบบคาใจวันนี้เป็นคู่เอกที่ช่อง7อีกครั้งหนึ่งครับ
แต่เป็นการสู้กันที่น้ำหนักแตกต่างนะครับคราวที่แล้วดูเหมือนว่าต่อยกันที่น้ำหนัก119 ปอนด์
ครับ
แต่วันนี้เจอกันที่121ครับ
เป็นกลางวันครับก็ให้พองๆมาแบบสบายๆไม่ต้องกดดันมาก
ครับก็ชกตอนกลางวันชั่งน้ำหนักเช้าครับ การฟื้นตัวจะไปเทียบกับ เวทีที่ชกตอนค่ำๆมืดๆไม่ได้ครับเพราะว่ามีเวลาหลายชั่วโมง
Petchek นี่จังหวะเตะซ้ายแรงนะครับอย่าลองของนะ Muangsee เตะซ้ายนี่ไม่แข้งซ้ายของ Petchek นี่ไม่เข้าใครออกใครนะ
นี่สู้กันไปแล้วกัดฟันด้วยนะครับ ทางฝั่งของ Petchek และ Muangsee สงสัยว่ามีแตกมีหักครับ
โดยเฉพาะมุมน้ำเงินวันนี้มีทั้งคุณแจ็คบินหลามีทั้งพันตำรวจโทสุขทัศน์ Pumpanmuang ครับ มาเต็มที่ฮะ กองเชียร์เพียบวันนี้
ครับแล้วก็รวมทั้งคุณวิชิตไพลอนันต์ครับ ฉลามขาววิชิตลูกบางปลาสร้อยอดีตนักมวยดังครับ
กับ มาช่วยกันกำกับช่วยกันแก้ทางให้โอ้ยขยับเฉลียว
ลูกนี้ครับเตะซ้ายวืดแต่ว่ามีลูกกวางเหลียวหลังครับถีบซ้ายยันไว้ก่อน
ครับ
ดูจากอาวุธที่ทั้งคู่ออกมาในขณะนี้นั้นซอแววว่ามวยคู่นี้นั้น กะเอากันแบบเช็คบินไปเลยครับ
ครับเกมเดือดนะครับเพราะว่าฟอร์มล่าสุดรู้ทิศรู้ทางครับยังจำกลิ่นกันได้
Muangsee นั้นซ้อมอยู่ที่ค่ายฝนจางชลบุรีครับในขณะที่ Petchek นั้นมวยสีคิ้วแต่ว่าไปซ้อมอยู่ที่ค่าย Lookborkor ของคุณประกิตสอนจันทร์ครับที่จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้กองเชียร์ก็มาเยอะเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นคุณประสงค์เอมวงครับไม่ว่าจะเป็นประกิตสอนจันทร์มุมแดงครับ
ตอนนี้ตบฮุกขวาและยิงซ้ายตรงครับ
ซ้ายกับขวาครับซ้ายก็เป็นของ Petchek ขวานั้นเป็นของ Muangsee แต่ว่า Petchek เก่งหมัดซ้ายไว้น่ากลัวมากแต่ดู Muangsee ก็รู้ทันนะครับ ก้มหน้าเก็บคาง
คู่นี้ทันกันครับ อยู่ที่การวางแผนการแก้เกมยกต่อยกเลยครับ
อยากให้ท่านผู้ชมได้จับตาดูเบสิกการเตะของเพชรเอกครับ เตะซ้ายนี่ก็เตะได้ แรงเนียนและก็แม่นด้วยครับ
ก็เตะว่ากันว่าอย่าให้โดนเกิน3ครั้งครับลูกเตะซ้ายของเพชรเอก โดนจังๆ3ครั้งนั้นช็อตได้เลยครับ ผ่านยกแรกครับ
คู่เอกยกแรกนี่ร้อนแรงแล้วนะครับชมภาพช้าดูนะครับ โอ้โหนี่ขโมยต่อยครับถือที่เรียกว่าหมัดลักไก่ของเพชรเอกครับเข้าเต็มหน้า เตะเนี่ยครับเตะกราด้วยซ้ายแม่สุดท้าย จะเสีย ยังกลับมีกวางเหลียวหลังนะครับ นี่นักท่องเที่ยวนักธุรกิจจากเยอรมันนะครับ เข้ามาเที่ยวเมืองไทยมาทำงานในเมืองไทยก็มีครับแล้วก็มาชม Muay Thai เจ็ดสีอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับ เต็มไปหมดแล้วครับเล็กไปแล้วครับ สนามมวยของช่องเจ็ดสีเรา วันศุกร์ที่ 17 เนี่ยครับช่องเจ็ดสีร่วมกับเกกรินโปรโมชั่นเสนอการถ่ายทอดสดศึกเกริกเกรียงไกรต้านยาเสพติดครับฟ้าใสบิ๊กโคล่า ป้องกันแชมป์ IBF แพนแปซิฟิกรุ่นจูเนียร์ไลท์เวทกับแลนดี้มิโครโนนักชกจากฟิลิปปินส์นะครับที่มหาวิทยาลัยเกลิกครับเริ่มบ่าย 3 โมงเย็น
เข้าสู่ยกที่2ครับ ยกแรกก็โชว์จังหวะโชว์ลีลาให้เห็นกันแล้วครับ ประเภท คุณโดนผมต้องโต้คุณโต้มาผมก็โต้คืนประเภทอย่างนี้ครับดูครับยกนี้ Muangsee กาว่าลุยเต็มพิกัด
วัดกันแล้วครับแข้งซ้ายกับแข้งขวา ซ้ายของเพชรเอกครับโอ้เข้าไปงัดศอกครับ Muangsee ต้องระวังแข้งซ้ายดีๆครับ Muangsee ไม่บังก็ดึงให้พ้นแล้วกันนะครับ
แม่คู่นี้ใครพลาดนั้นมีโอกาสพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ โอกาสแก้ตัวไม่มีนั้นเป็นไปสูงมาก
แล้วประเภทแท็กติกพอกันครับอายุไล่เลี่ย เพชรเอกนั่นก็ผ่านเบญจเพสมาหมาดๆครับ ในขณะที่ Muangsee ก็23 ปีเต็มแล้วครับ
โอ้ท้าชนเลยครับเพชรเอก คนเคยชนะมา ท้าดวลแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องถาม Muangsee ครับ รับคำท้าหรือเปล่า
Muangsee ก็ไม่หนี
ระบบการป้องกันตัวครับเพชรเอก ยิงหมัดซ้าย
โอ
โอ้เมือง้สี่เจอเข้าไปครับโดนอีกแล้วครับ ยังเป็นปลายหมัดขอโต้คืนบ้าง
หมัดซ้ายกับศอกครับจับตาดูให้ดีครับ โอ้ แม่ ต้องชมครับชม Muangsee เขาไม่ซ้ำเติมคู่ต่อสู้
โอ้โหซ้าย
เอาครับของเพชรเอกนั้นซ้ายทั้งแถบครับ
นี่ขนาด
ประเภทซ้ายตกขอบ เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายครับมาแล้วครับหมัด
โอ้โหต่อยน่ากลัว
สับศอก โอ้ตอนนี้ ขอคืนบ้างเหมือนกันครับเมืองสี่คุณโดนผมก็โดนเหมือนกัน
ไม่ แฟนพันธ์แท้ครับกรุณาอย่าพึ่งไปไหนครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้กระพริบตาให้น้อยหน่อยครับ
เอาครับเกมยังเบียดครับอย่างนี้ ยังบังได้
เป็นเกมที่ต้องลุ้นครับเร้าใจ กับการ ชิงจังหวะออกแข้งของทั้งคู่
มานี่ขนาดแค่ยก2นะครับ3 4 5จะเกิดอะไรขึ้นครับ เอาครับเมืองศรีไม่ยอมถอยให้ครับ เดินก็เดินชนกันแหละครับลักษณะ โอ้หลอกครับ เพชรเอกหลอกครับหลอกจะต่อยที่ไหนได้ครับแข้งขึ้น
ครับหลอกให้การ์ดหล่นก่อนฮะไม่งั้นเตะแล้วติดการ์ด จังหวะเตะซ้ายของเพชรเอกนี่ยังไม่ถนัดครับ นี่ครับหลอกก่อนครับ
ว่าซ้ายนี่เนื้อจริงๆครับบรรจงเลยครับ ซ้ายอีกแล้วครับเอาละครับถ้าซีเรียสมากสั่งน้ำมาซะก่อนครับ2 ยกผ่านไปแล้วนะครับคู่เอกประจำวันอาทิตย์นี้เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพช้า ก็เป็นผลงานที่ เสียวไส้ครับยกที่แล้วดูแล้วครับศอก ลูกนี้ม้วนลงมาเลยครับ เมืองศรีก็เงื้อเหมือนกันครับแต่ว่าเบรกเอาไว้ทันโอ้โหลูกนี้ถ้าปลายศอกเข้าเบ้าตาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับจะเกิดอะไรขึ้นกับเมืองสี่ เกมเชื่อว่ายก3นั้นเกมจะเปิดแบบ 100% นะครับนี่คือคู่แก้มือระหว่างเพชรเอกกับเมืองสี่ไปดูอาทิตย์หน้านะครับ
ครับ อาทิตย์หน้าก็มวยสนุกอีกเหมือนเดิมครับแฟน Muay Thai เจ็ดสีพลาดไม่ได้ซุปเปอร์เอ็กซ์ปอเพชรนำชัยใส่กับยอดธนงเพชรวังล่างดินเนื้อทองทอพรานทักษิณพบยอดบัวงามสอโชคกิจชัยเก่งกล้าสอโชคกิจชัยใส่กับกุศกรน้อยสิทธิเพชรอุบลและคู่เอกนำรายการมงคลชัยควายทองยิมทิ่มเข่ากับมนขาวชอจันมณีครับ
มาถึงคู่เอกอาทิตย์นี้เหมือนเดิมนะครับยก3อย่างที่ผมเรียนว่าเกมน่าจะเปิดยกนี้จับตาดูเลยครับว่าใครโดนอะไรของใคร
ยกที่3เริ่มแล้วครับ เมืองสี่ เพชรเอกครับยืนปักหลักกลางเวที ประเภทที่หาดูค่อนข้างยากครับนักมวยที่ยืนใกล้ๆแล้วก็ออกอาวุธบังประเภทหลบ ดึงจังหวะ <laughs> นี่ครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
เร็วมากครับ จังหวะนี้น่ากลัวนะครับ เอาละครับ หมัดซ้าย โอ้โห
โอ้โดนหมัดจังๆเข้าไปหลายหมัดครับแต่ว่ายังทนได้ครับเมืองสี่
พยักหน้าสู้อยู่มาโอ้โหซ้ายครับ
ดูว่าตกใจไม่ตกใจครับเมืองสี่
ตอนนี้
เข่าโยนครับสู้
Muangsee ต้องเปิดเกมรุกบ้างแล้วครับถ้าปล่อยให้เพชรเอกได้ใจเนี่ยก็ถลุงอยู่ข้างเดียวเป็นเกมที่ให้เพชรเอกได้ใจแล้ว
นี่ สู้ด้วยขู่ด้วยนะครับเพชรเอก คนเคยชนะ
ก็ชกอ้าวครับแข้งซ้ายครับ ระวังหมัดเจอแข้งดูครับ ตอนนี้ Muangsee จังหวะการตั้งรับครับ โอ้ยแข้งขวาเต็มเต็มครับเปิ้ลอีกดอก
อ้าว
ขวาดีครับ เมืองสี่ขวาดี2
มาแล้ว
เม็ดนี้เต็มเต็ม
เป็นการหยุด เกมของเพชรเอกไว้ได้บ้างครับขวาสองดอกเมื่อสักครู่
ก็ มีทีเด็ดทั้งคู่ครับเอาครับบังได้
จังหวะเตะขวาเนี่ยครับหมัดซ้ายตรงของเพชรเอกจะมานะครับ จังหวะออกแข้งขวาของ Muangsee เนี่ยครับแล้วกาดตกครับขวาตกมาแล้วครับหมัดซ้ายมาแล้ว
มาแล้วก็มาเป็นชุดครับ คอยดักคอยรอครับอ้าวครับเตะขวายางบัง ดัน
วงในครับวงในดัน
จังหวะประกบในครับนานๆจะได้เห็นครับแม่แล้วเวียงเหลี่ยมนี้ครับ <laughs> เพชรเอกครับเสียฟอร์มเล็กน้อย
เข้าหลวมครับ เข้าหลวมนี่โดนซ้ายสอยนะครับ Muangsee ซ้ายมาแล้วเอาทิ้ง
มานิ่งมาสุขุมเหลือเกินครับ Muangsee วันนี้ เป็นการวางแผนมาแก้มือเพื่อกำชัยชนะกลับบ้าน
ตั้งรับได้ดีนะครับแต่ว่าจังหวะสองนะครับหรือจะเลือกจังหวะแรก เนี่ยโดนครับ
โอ้ยโดนครับ
ได้ลูกเสียบครับ ในหนึ่ง กรรมการโยศักดิ์ดึงออกมาไกลๆเชือกกันหน่อย
มาช่วงปลายยกที่3ฮะช่วงปลายแล้วฮะ เสียง
อ้าว เอาแล้วครับให้น้ำครับเดี๋ยวตามต่อ ภาพช้าครับ หมัดซ้ายหมัดขวาครับโอ้โหสามหมัดสี่หมัดนะครับ ช่วงต้นยก Muangsee โดนเข้าไปนี่ถึงกับกระอักกระอ่วนทีเดียวครับ ดูครับหมัดน่ากลัวมากครับเพชรเอก 1-2 นะครับ ขวาแล้วซ้ายเนี่ยครับเตะด้วยซ้ายแรงมากครับ สุดท้ายโดนเอาทิ้งครับ Muangsee ทุ่มลงไปเลยก็เข้มข้นแล้วนะครับยกที่แล้วต่อเดี๋ยวตามกันต่อครับยก4
ครับก็ยังคงเบียดกันครับแล้วก็วันนี้ฝากเรียนถึงพี่น้องที่ปัตตานีครับมีรายการมวยดีที่มอ.ปัตตานี ช่วงเย็นๆครับ คู่เอกก็เป็นอาวุธเล็กสิทธิ์จามบูรณ์กับสิทธิชัยสมภพรุ่งเรืองชัยสิริศักดิ์นิรันดร์รัตน์กับเสาเอกเล็กสิทธิ์ตะวัน ก็คุณดาวโอสดีนายกอบต.ประจันยะรังปัตตานีครับ
ก็ ใกล้วันเลือกตั้งแล้วนะครับวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคม ในวันนั้นขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเป็นวันของท่านครับ
ครับ
อำนาจของประชาชนวันที่3ไปใช้สิทธิ์ครับเลือกคนดีเข้าไปทำงานให้เรานะครับ
ครับ ผ่านมาแล้ว3ยกครับเดินทางมาถึงยกที่4นักมวยนั้นสู้กันบนเวทีแต่ว่าพี่เลี้ยงเทรนเนอร์ทั้งสองมุมต่างก็แก้ติวให้นักมวย
ก็
เพื่อให้ได้รับชัยชนะหมัดซ้ายครับเติมด้วยแข้งซ้ายของเพชรเอก นี่ครับซ้าย
ต้นนี้จัดมากนะครับเพชรเอก
เอาครับตอนนี้เข้าในครับตีตีก็ ยังป้องกันตัวยังไม่ชัดครับ แข้งขวาได้ขวาอีกดอก
ขวาดี
ขวาอีกที โอ้มาเป็นชุดครับ Muangsee
ขวานั้นสอกแววตั้งแต่ยก3แล้วนะครับ ตอนนี้เอาขวามาสู้กับซ้าย
คู่นี้แลกเลยครับขวาของ Muangsee กับซ้ายของเพชรเอก เอาครับเสียบ หมุน โอ้แรงครับมาแรง
เกมเริ่มได้ใจแล้ว Muangsee ฮะ
มีนอกผสมในนะครับ Muangsee อัดด้วยแข้งขวาก่อนแล้วจับตีครับแผนนี้ครับดูครับ เรียกว่าท้าชนกับเพชรเอก
เอาแยกก่อนครับแยกก่อน เข้าในแล้วตีไม่ได้
จับเลยครับจับไม่ให้ต่อย ซ้ายล็อกลงมา แล้วเหน็บด้วยขวา นี่ตีแบบตัดกำลังนะครับลักษณะของ Muangsee Pumpanmuang หมัดซ้ายมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายมาอีกแล้ว
โอ้โห
โดน อยู่ที่แข้งขวาโอ้ยโดนหมัดแล้วครับ
โอ้
โดนหมัดแล้วครับ Muangsee
เป๋เลย โอ้ออกอาการ
เอาหรือ
โอ้
ไม่
เปล่าครับ
โดนครับโดนหมัด ต่อยอีกทีเสียบ
โอ้โดนถึงออกอาการเลยครับเมืองสี่
โอ
โอ้
โดนชุดนี้ครับเอาครับเดี๋ยวมาว่ากันใหม่สู้กันใหม่เอา
Muay Thai ไก่เดือยจริงๆครับ
ยังได้ใจครับตอนนี้เพชรเอกยิงหมัดซ้าย
โอ้ดาวกระจายครับชุดนี้ โอ้ ต้นกับปลายครับ โดนแบบดาวกระจายเลยครับเห็นชัดเจน อยู่ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ก็สู้กันต่อ เอาละครับคั่วแล้วครับอย่างนี้
ออกอาวุธครับ
คั่วดูเดือดวันอาทิตย์นี้แน่นอน
เอาครับเกมเดือดแล้วครับเริ่มจะฟื้นแล้วครับ Muangsee โดนหมัดซ้ายอีกหมัด เจอเข่าโอ้ตอนนี้ เอาครับแข้งซ้าย
โอ้
ตีบซ้ายดัน
ซ้ายกับขวา
เอาครับขยับเตะขวาหลุดเจอแข้งซ้ายโอ้
โดนแล้วมีเมาครับ
เป๋เลยครับ เอาครับเจอลูกถีบ
มีอาการครับ Muangsee โดนแล้วมีอาการครับอาการออก
ก็เลย
เจอแข้งซ้ายเบิ้ลเข้าไปสองดอก
โอ้โหดูครับ
เจอหมัด โอ้เตะหลุด
แม
ต้องชกแบบฉลาดแล้วครับเพชรเอกโอ้
่ 1 นาทีหลังนี่ครับเพชรเอกฉายครับโอ้ต้นเป็นของมือสี่ปลายเป็นของเพชรเอกเดี๋ยวตามต่อครับยกสุดท้าย โอ้โหครับ ชมผลงานยกนี้ครับยก4นะครับ ดูครับต้นยกครับ Muangsee กระชากแข้งขวาครับสลับกับจับตีในครับ เล่นเอาเพชรเอกนั้น งงไปเลยเลยครับแต่ว่ามาช่วงปลายยกดูครับ เพชรเอกหันกลับมาเนี่ยครับ ใช้แข้งซ้ายครับ กระชากแข้งซ้ายแล้วต่อยซ้ายครับดูครับ โอ้โห ยกเดียวครับ เป็นไปได้ถึงขนาดนี้ครับดูครับ Muay Thai
แล้วถ้าฟิตไม่ถึงกับ Muangsee วันนี้โอ้โหโดนใหญ่ครับยำใหญ่ใส่สารพัดแต่ว่ายังแกร่งยังทนได้แต่ว่ายกสุดท้ายครับนี่ครับดูภาพสองมุม
เรา
ฉายให้เห็นกันสองแบบ
ครับ
มีความเชื่อว่ายกนี้แหละครับ แฟนบอลไทยอย่าเพิ่งไปไหนครับดูเขาแลกกันยกนี้แลกแน่นอนครับถูกครับ
ต้องเสี่ยงตายเลยนะครับทางด้าน Muangsee เสี่ยงหมัดเสี่ยงศอกแล้วครับยกนี้ดูครับจะทำได้หรือเปล่า
โหนกแก้มขวาก็บวมเล็กน้อยครับ Muangsee ตอนนี้ตั้งรับแล้วครับ โอ้ซ้ายครับหมัดซ้ายเตะซ้ายครับบาง เตะหลุดเจอจังหวะสอง
เป็นปลายยกสี่ที่ โดนอย่างหนักนะครับ Muangsee หลังจากที่นำไปก่อน
โอ้อ้าวครับโดนอีกแล้วครับ นี่ครับเด้ง อ้าวแยกครับแยกก่อน
มาเจอเกมฉลาดจังหวะฝีมือแล้วครับเพชรเอกไม่ปะทะแล้วครับ
โอ้
ในการชกแบบเซฟตัวเองครับ
2 นาทีของยกสี่นั้น Muangsee เชื่อเหลือเกินว่าไปไกลมากเลยครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อครับแต่ว่าคู่นี้เจอกันทุกครั้งก็สนุกทุกครั้งเลยครับ เพียงแต่ว่าจังหวะพลาดนิดเดียวครับ Muangsee โอ้ตอนนี้เสียงเชียร์ก็เงียบไปแล้วครับ
ไม่มีแล้วเสียงเชียร์
โอ้ต้องไล่ครับเพราะว่า ปลายอันสี่นั้นถือว่า เป็นปลายที่เสียหายของ Muangsee จำเป็นต้องไล่ครับฮึดขึ้นมาอีกแล้วครับ เอาครับ ฮึดขึ้นมาแล้วนะครับ
ต้องเร่งครับ
เอาครับ เสียงเชียร์เริ่มมาใหม่ครับ
กลับมาอีกแล้วนะครับ Muangsee จะกลับมาได้หรือไม่ได้ครับ Muangsee แม่เพชรเอกนี่กล้ามเนื้อดีมากครับแข็งแรงจริง
ครับก็ <laughs> ยกขาบางหน่อยครับ แต่หลุด ดึงจังหวะนิดเดียวครับ บางอ้าวครับโดนครับลูกนี้ เจอจังหวะสองครับอ้าวคนละที
โอ้ยังทำได้นะครับ Muangsee ยังมีความพยายามครับ
เพชรเอกนี่คุมสถานการณ์ครับคอยบังคอยโต้ประคองตัวเท่านั้นครับ
แข้งขวา ขวาดีครับ ขวาดีครับ Muangsee เนี่ยครับ โอ้ ขวาดีขึ้นมาอีก
<laughs> ความพยายามยังมีครับ โอ้สั่งให้เดินครับเดินต่อ เริ่มจะมีเสียงเชียร์มาอีกแล้วครับเจอแข้ง
ลูกขยันยังได้ครับ ดูว่าจะได้เนื้อไม่เนื้อครับยังดีอยู่ครับ
Petchek นั้นยังนิ่งครับไม่ตกใจครับเวลาบุกหนักๆของ Muangsee และพยายาม
โอ้
อ้าวครับ
เอาแล้วครับ
ตั้งรับมากไปหรือเปล่าครับ Petchek อ้าวครับพอได้ โอ้เสียงเชียร์เริ่มดังครับ
รับมากก็ไม่ดีนะครับ อ้าวกลายเป็นเตะข้างเดียวอีกเอ้า
ต้องเร่งครับนาทีทอ้ง
โอ เอาแล้วครับ ใกล้หมดยกเต็มทนครับ อ้าวครับบางได้
โอ้ เอาครับ
โอ้ แข้งซ้ายครับหมดยกครับ
จบแล้ว
พอครับพอก่อนพอก่อน
โอ
เดี๋ยวไว้ไฟ้หน้าครับโอ้หมดเวลายังมีแถมเล็กน้อย
นี่ครับแก้มือกันนะครับนี่แก้มือกันครับโอ้โห
แม่เจอกันอีกครั้งก็ยังสนุกครับเป็นอย่างนี้
ถึงลุ้นนะครับถึงลุ้นอยู่ว่าลุ้นกันว่าทันไม่ทันหรือว่าเป็นยังไงครับ
เอาครับดูคะแนนแล้วครับกรรมการยงศักดิ์ณสงขลา โอ้แฟนมวยครับ อาจจะต้องเจอกันอีกครับ แล้วก็ผู้ชนะครับ Petchek Lookborkor ครับแซงไม่ผ่าน
ย้ำแค้นไปอีกครั้งนะครับโอ้โห Muangsee พยายามแล้วครับแต่ว่าแม่ปลายอันสี่นั่นแหละครับจุดเกิดเหตุ